ข่าวดีสำหรับสาวก Uag ที่ใช้ iPhone 14 แล้วอยากจะใช้เคส UAG Pathfinder รุ่น MagSafe ของ iPhone 15 โดยเฉพาะรุ่นหลังใสโชว์ตัวเครื่องนะคะ ที่ออกแบบมาได้สวยมาก เพราะว่าเพื่อนๆสามารถนำเคสของ iPhone 15 เนี่ย มาใส่กับเครื่อง iPhone 14 ได้แบบพอดีพอดี ยังสามารถปกป้องรอบเครื่องได้ทุกมุมนะคะ ทั้งตัวหน้าจอแล้วก็ด้านหลังด้วย ถึงแม้ว่าด้านหลังบริเวณกล้องนะคะ จะมีช่องว่างเพียงเล็กน้อย เนื่องจากว่าของ iPhone 15 เนี่ย ตัวกล้องเขาก็จะใหญ่กว่านิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกับการใช้งานแต่อย่างใดนะคะ แล้วคือรุ่นนี้มันสวยมากค่ะ มีทั้งสีไอซ์แบบที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ แล้วก็สีแอชที่จะออกดำๆหน่อย ถ้าใครสนใจอยากจะได้อยู่แล้วใช้ iPhone 14 ก็ไม่ต้องลังเลนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้เลย หรือว่าจะกดจากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ